สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างระบบ ฝากถอนเงินออมนะครับ โดยใช้ canva AI บวก Google Sheet บวก app script นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ แล้วก็ มาดูตัว prompt ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็น prompt ของผมนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตัวอย่าง prompt นะครับ สร้างแบบฟอร์มปึ๊บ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 ทีนี้ ก็คือตามนี้นะครับ จากนั้นไปเอา URL ที่ เปิด Google Sheet แล้วก็เอา URL ที่ app script มาวางนะครับ แล้วก็ให้ canva AI ทำการ gen นะครับ อันนี้เป็นหน้าตา ตัวที่ canva AI gen ให้นะครับ นี่นะครับ มีหน้าแบบฟอร์ม มีหน้าแดชบอร์ด มีหน้าแอดมินเอาไว้แก้ไข รายการนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะแก้ไขข้อมูลได้หรือไม่นะครับ อันนี้เป็น app script นะครับ ตัวอย่าง สคริปต์นะครับ ทีนี้หน้าฝากถอนนะครับ ตอนนี้มี 31 รายการนะ เดี๋ยวผมลองนะครับ เช่น สมมตินะครับ ปึ๊บ กดบันทึกข้อมูล เดี๋ยวดูหน้าฝั่งนี้นะครับ ว่าข้อมูลจะมาหรือไม่นะครับ 32 มาแล้วนะครับ สอเสือ จะลองนะครับ รอเรือนะครับ สมมติ ยอดเงิน 10 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็มีหน้า transition นะครับ แก้ไข รายการข้อมูลนะครับ เช่น เอาตัวเป็น 33 แล้วกันนะครับ ทำรายการเงินฝากสมมติฝาก 150 กดยืนยันการทำรายการนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 150 บาทเข้ามาแล้วนะครับ มีแจ้งเวลาด้วยนะครับ นี่เป็นหน้าแอดมินก็คือไว้จัดการแก้ไขนะครับ ตัวรายการของผมสามารถสลับกันได้นะครับ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม เผยแพร่เว็บของเรานะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ผม ทำการเผยแพร่แล้วนะครับ ใช้งานได้จริงเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ตามสคริปต์ตัวอย่างที่ผมให้นะครับ โอเคนะครับ นี้เป็น แนะนำเทคนิคคร่าวๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ